ก็เรื่องชู้ของไอโอ ก็ชู้เป็นคนของไอโอ เคยเห็นหน้าแล้วใช่ปะ เคยเห็นหน้าแล้ว แล้วก็บอกไว้ว่าให้กลับไปดูลูกเมียบ้าง ลูกเมียบ้าง แต่ก็หลายครั้งละ มันมากกว่าหนึ่งครั้ง แล้วก็ชู้นั้นเป็นคนของไอโอ มันมีไพรเวท ก็ยูก็ไม่ต้องห่วง ก็ลูกๆก็ให้ญาติผู้ใหญ่ดูแลไปก่อน ยูก็เคยเห็นหน้าแล้วไม่ใช่เหรอ โชคดีแต่บอดี้อยู่ แต่ไม่ต้องห่วงว่าเด็ดแน่นอน ถ้ามีไพรเวทแบบนั้น เพราะว่าก็ไอติดตามดูอยู่ พอเขาฟลักกิ้งกันน่ะ เขาก็เอาออก พอเสร็จก็เอาออก